วันนี้ลงคลิปช้ามากเลยนะคะ
เดี๋ยวลงมาเลยตา
เพราะว่า จะทำอะไรดูนะคะว่าเอาแคร่มาทำอะไร ก่อนก็ต้องกราบขอบคุณคุณน้าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาซื้อแคร่ให้ หก อันเลยนะคะ เพื่อว่าจะเอามาเข้ากรงให้เด็กๆนะคะ ดูนะคะ ดูตรงซ้ายมือที่เป็นช่องแคบๆที่คนเดินเข้าไปเนี่ยค่ะ คือไม่สามารถเอาแคร่เข้าไปผ่านทางนี้ได้นะคะ ต้องเข้าทางซ้ายมือ เข้าบ้านทางบ้านตา แล้วก็ยกข้ามรั้วเข้ามาฝั่งกรงข้างหลังกรงอันนู้นนะคะ คือทุลักทุเลมากนะคะ แต่ว่า ใจนี่อยากทำมากๆ คุณนาก็ ช่วยทุกอย่างค่ะ ทั้งค่าแรงที่ให้ คนที่เขามาช่วยยกด้วยนะคะ อ่ากลางค่ำคืนมาก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ที่เอา อ่ากระบะทรายไว้ข้างบนแคร่ก็เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างล่างนกจะตักไม่ได้นะคะ นกจะตักไม่ได้เลย แล้วก็หนีน้ำด้วยนะคะ หนีน้ำด้วยเวลาฝนตกหนักจริงๆอ่ะ น้ำมันจะตกลงพื้นแล้วพื้นเด็กๆจะเปียกหมดเลย แล้วทรายที่กระเด็นออกมามันก็จะเละหมดเลยนะคะ นกก็ต้องใช้วิธีนี้ แต่เด็กๆจะได้วิ่งเล่นกันยาวๆเลยตรงใต้แคร่นะคะ ใต้แคร่เขาจะนอน อ่า เย็นมากนะคะ เย็นเลย กลางวันนะคะ อ่า ส่วน ส่วน อ่า เวลาปกติเขาก็จะกลางคืนเขาก็จะนอนบนแคร่กันแบบนี้ แล้วก็ชั้นของเขาก็ขึ้นง่ายด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีแคร่ มันมีแคร่มาวางนะคะ ก็ต้องแบบ <coughs> ดีใจมากๆนะคะ ที่หนูก็คิดแล้วคิดอีกว่า เอ๊ะ ทำยังไงดีเนาะ เห็นไหมคะว่าใต้แคร่นี่เด็กๆเขาจะอยู่กันได้ วิ่งเดินได้ยาวๆเลยนะคะ ทำความสะอาดปัดกวาดออกมาก็สะอาดนะคะ ดีมากเลยค่ะ ก็หน้าฝนนี้ก็ต้องเซฟเด็กๆอีกนะคะ
ใครนอนแคร่
ไม่ให้ฝนสาดพวกเขา
ฮะ ใครนอนแคร่คะ ฮะ ข้างล่างก็มีเหรอ นอนอยู่ข้างล่างก็มีเหรอคะ ฮะ
ทางนี้จะเป็นกรงของพวกมะขามกับพี่น้องของเขานะคะ ดูนะคะ เขาก็จะวิ่งเล่นกันนะคะ เล่นกันใต้แคร่ได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ พวกเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจเพราะว่ามันมีอะไรเข้ามาในกรงนะ ก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะคะ อ่า สังเกตสังกากันใหญ่เลยนะคะแล้วเดี๋ยวนกว่าง นกจะซ่อมชั้นให้พวกเขาด้วยนะคะ ให้มันแบบว่า อันเก่ามันผุแล้วค่ะ เดี๋ยวนกจะซ่อมให้พวกเขา ตรงใต้แคร่ถ้าถึงหน้าร้อนจริงๆมันเขาจะไปนอนหลบร้อนอยู่ใต้แคร่นั่นแหละค่ะ วันนี้ไม่หนาวนะคะ วันนี้ไม่หนาว ไม่หนาวเลยนะคะ แต่มีลมมา มีลมมาเหมือนกับ เหมือนฝนจะตกอะค่ะ แต่ไม่ตกนะคะ แล้วก็มีลม อันนี้เดี๋ยวจะหาอุปกรณ์กันหนาวให้พวกเขา ถ้าเกิดว่ามันหนาวนะคะ วันนี้มันยังไม่หนาวเลยอะค่ะ ไม่หนาวเลย เป็นปกติเลย แล้วก็กลางวันก็ร้อนด้วยนะคะ นี่นะแค่ไอ้ชั้นตรงนี้ต้องซ่อมนะคะ ต้องซ่อม เดี๋ยวนุกก็จะซ่อมให้พวกเขา ที่มันผุนี่จะต้องซ่อมหมดเลย วันนี้ก็เสียเวลากับเรื่องเอาแคร่เนี่ยนะคะ ก็เลยทำคลิปช้ามาก แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
มาเช็ดตา
เอามาดูตอนกลางวันก่อนจะไป
มานี่เช็ดตาเช็ดตามานี่มาเช็ดตาเช็ดตา
ซื้อแคร่ก็เนี่ยค่ะ
มานี่กันมานี่กัน เช็ดตาก่อนไม่ทำอะไรตัวเช็ดตาให้
มาทำความสะอาดหน้าตาพ่อวันอายซึ่ง ห่วงเนื้อห่วงตัวมากนะคะ
มานี่ก่อน
แมวที่นี่นะคะแมวที่บ้านนกเนี่ย
มานี่มาเช็ดตาก่อน
ทุกตัวค่ะ ทุกตัว ห่วงเนื้อห่วงตัวหมดเลยนะคะ ทำความสะอาดให้
เช็ดตา
เขากินยากินอาหารตามปกติเลยค่ะ
เช็ดตาด้วยนะ
พ่อวันอาย
หวงตานะ
จะเช็ดให้หน่อยก็ห่วงมากนะคะไปละไปละ
หวงตาเหรอโอ้มานี่มานี่ มองกล้องก่อน
เดี๋ยวก็ไปนะคะ เดี๋ยวก็ไป
หวงตานะมานี่เร็วเช็ดตาให้เลย
เช็ดหน้าเช็ดตา
กินอีกก่อนกินอีกก่อนลูกกินกินอีกก่อน กินอีก กินนิดเดียวเองกินอีกก่อน จำปาจำปี อาฟูจำปีไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบกิน นะกินก่อนเร็ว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 กินก่อน
อาหารอันนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ชอบนะคะ ที่นุกซื้อมากระป๋องละตั้งร้อยห้าสิบนะ แต่เขากลับไปชอบมีโอ มีโอ อันนี้ ตัดคลิปมาที่ไปหาน้องแจนด้วยเช่นกันค่ะ ไปบ้านน้องแจนนะคะ ซื้ออาหารหมาไปให้นะคะ ยี่ อ่า สิบกิโลนะคะ วันนี้น้องแจนไม่อยู่นะคะ อยู่แต่แฟนน้องแจน น้องแจนเข้าไปรับจ้างทำความสะอาดบ้าน เพราะว่ามีคนมาจ้างนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่เมตตาสนับสนุนนะคะ ที่ให้เด็กๆบ้านน้องแจนได้กินอาหาร แล้วมีข้าวสารนุกให้น้องไปซื้อเองนะคะ เพราะว่านุกเอาไปพร้อมกันไม่ไหวนะครับ กับ กระสอบอาหาร ของเด็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเอาบ้านนี้ออกมาให้เด็กๆข้างนอกนะคะ เอามาจากออกมาจากในกรงของเด็กๆข้างบ้าน เห็นไหมคะว่าที่นุกทำคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ ทำคลิปอยู่ตอนนี้ประมาณ ห้าทุ่มครึ่งนะคะ ห้าทุ่มครึ่ง มันจะลมๆนิดนึงนะคะ ลมๆ ลม บางช่วงก็เบา บางช่วงก็แรง แล้วมันเย็นนะคะ มันเย็น มันไม่ มันไม่หนาวเลย มันเย็นปกติ ชิลๆ สบายๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ